เพจดังเม้าท์ นางเอกตาคมยุค 90 ซุ่มคบพระเอกคมเข้มยุค Y2K กิ๊กกันแบบไม่เปิดตัวมา 1 ปีแล้ว มีเพื่อนๆเท่านั้นที่รู้ เรียกว่าชาวเน็ตขาเผือกไม่เคยได้พักจริงๆ สำหรับเรื่องราวข่าวเม้าท์ดาราในวงการบันเทิง เพราะล่าสุดวันที่ 27 มีนาคม 2566 ข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาใบ้ปริศนาเปิดประเด็นถึงนางเอกตาคมยุค 90 ซุ่มคบกับพระเอกคมเข้มยุค Y2K แบบไม่เปิดตัวมา 1 ปีแล้ว โดยข่าวบันเทิงช่อง 8 ระบุว่า นางเอกตาคมยุค 90 ซุ่มคบกับพระเอกคมเข้มยุค Y2K กิ๊กกันแบบไม่เปิดตัวมาปีหนึ่งแล้ว ผู้ชายสุขุม ดูอ่อนโยน เคยเป็นที่กรี๊ดกร๊าดของสาวๆ เป็นพ่อม่าย ผู้หญิงดังมาก มีละครกว่า 50 เรื่อง นอกจากนี้ยังระบุอีกว่า พระเอกคมเข้มและนางเอกตาคม แอบซุ่มคบกันได้มาปีกว่าแล้ว แล้วโดยที่ทั้งคู่ได้เคยเล่นหนังด้วยกัน หลังจากนั้นก็ได้ไปปาร์ตี้ด้วยกัน เพราะฝ่ายชายเป็นคนชอบปาร์ตี้อยู่แล้ว ซึ่งพระเอกคนนี้เป็นคนที่มีลุคละมุน พูดเพราะ ภาพลักษณ์ดูดี แต่เคยแต่งงานมีลูกและหย่าไปสักพัก แถมภรรยาเก่าก็สวยมากๆ ส่วนนางเอกตาคมคนนี้ก็เคยแต่งงานเช่นกัน ซึ่งต่างคนต่างชีวิตรักล้มเหลว จึงทำให้เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้เรียกสถานะแฟน แต่ก็ซุ่มกุ๊กกิ๊กกันอยู่เงียบๆแบบไม่เปิดเผย งานนี้ทำเอาเหล่าชาวเน็ตหูผึ่ง คาดเดากันเป็นแถวว่า นางเอกตาคมยุค 90 กับพระเอกคมเข้มยุค Y2K คือใครกันนะ ซึ่งคงต้องจับตามองกันต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ